สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาระบายสีปูนปลาสเตอร์กันครับ เราไปซื้อมาจากตลาดนัดนะครับ ของอาร์ตี้มีรูปช้างกับรูปคนแคระ นี่เขามีสีกับพู่กันมาให้ด้วย ของพี่ดี้เป็นรูปอะไรครับ ของพี่ดี้เป็นรูปนก นกอะไรไม่รู้ <laughs> นกในการ์ตูนอ่ะ อันนี้กับคนแคระอีกแล้วครับ นี่เดี๋ยวเรามาแกะถุงกันแล้วก็ระบายสีกันดูนะครับ อาร์ตี้จะระบายสีอะไรก่อนครับ
จะจำปีจะจับนี่อยากจะเอาของเค้กก่อน
ช้าง ช้างกับคนแคระนี่อันนี้สีพี่ดี้ครับ นี่สีอาร์ตี้ เราเอาพู่กันจุ่มน้ำก่อนครับอันดับแรกนี่จุ่มน้ำนี่ นั่นแหละอาร์ตี้จุ่มน้ำ
นี่ทานเลย
แล้วทีนี้จะเอาสีอะไร
นี่จะเอาสีเหลือง
สีเหลืองก็เอาสีเหลืองระบายไปเลยโอ้ช้างอาร์ตี้ก็สีเหลืองเหมือนกันเหรอครับ อ๋อมาครับเดี๋ยวเรามาระบายกัน จะสนุกสักแค่ไหนช่วยกันระบายครับ โอ้โหตอนนี้ดูครับ สภาพช้างของอาร์ตี้ <laughs> อันนี้มันช้างตกถังสีหรืออะไรครับเนี่ยมันคือสีอะไรครับ อาร์ตี้
ดูจีดำ
มันคือสีดำมันมีหลายสีมากเลยอ่ะมีทั้งสีดำสีแดงสีเหลืองสีเขียวอ่ะ โอ้โหดูตอนนี้คนแคะพี่อินดี้เป็นไงบ้างครับ โอ้โหดู เอ้ยได้อยู่ครับคนแคะพี่อินดี้อ่ะหลากสีเหมือนกันครับ <laughs> นี่ดูคนแคะอาร์ตี้อันนี้พ่อระบายช่วยหน่อยนึง ดูดิ ใกล้แล้ว ดูดิ
แดง
เอ้ยคนแคะอาร์ตี้หน้าตาดีอยู่นะ
สีแดง
สีแดงพ่อช่วยระบายไงแต่ตอนนี้อาร์ตี้กำลังจะทำคนแคะที่พ่อระบายไว้ เปลี่ยนสีไปอีกแล้วครับ เพื่อนๆดูครับท่าระบายเขาอย่างกับจิตรกรน้อยดูดิครับน้ำของเราตอนนี้ดูดิครับ ดำเมี่ยมไปเลยครับ นี่สี โหยังเหลืออีกเพียบครับตอนนี้เหลืออีกตัวหนึ่งครับของพี่อินดี้ ตัวนี้เป็นตัวนก เสร็จยังครับคนแคะพี่อินดี้เสร็จยังครับ
ใกล้เสร็จแล้ว
ใกล้เสร็จแล้วโอเคครับ
ดูขา
โอ้ขาเปื้อนไม่เป็นไรครับ ยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์ครับ
เจ๊
มันล้างออกได้ครับมันเป็นสีน้ำให้ดูมืออาร์ตี้ดิครับ
ป๊าดูมืออาดี้สิครับ
ดูดิครับเพื่อนๆล้างออกได้ใช่ไหมครับ
ได้
เดี๋ยวเราไปล้างออกตอนนี้เราระบายสีไปก่อนด้วยผลงานของน้องอาร์ตี้ดูดิ ตัวนี้พ่อช่วยระบาย แล้วก็อาร์ตี้ระบายเสริมนิดหน่อย ส่วนช้างนี้ อาร์ตี้จัดการเองคนเดียวครับ
จะมาจำ
เอ้ายังไม่เสร็จเหรอโอเคครับทำให้เสร็จงั้นน่ะ <laughs> เป็นไงบ้างครับการระบายสีครั้งแรกครับ รู้สึกยังไงบ้างครับ ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับอาร์ตี้
เดี๋ยวป้ามาจะมีสีเยอะ
มีสีเยอะใช่ไหมสนุกไหม
มีน้ำตาล
มีน้ำ แล้วเอามาล้างแปรงสนุกไหมครับ สนุก เป็นการเล่นเสริมพัฒนาการนะครับ โอ้โหตอนนี้อาร์ตี้กำลังทำช้างตัวนี้ให้เละกว่าเดิมครับ มันคือศิลปะใช่ไหมครับ คนเข้าใจเท่านั้นถึงมองว่าสวย <laughs> ดู สวยไหมครับอาร์ตี้ สวย สวยแล้วครับ สวยไหมครับ โอเคครับ นี่ครับสวยครับ ผลงานของพี่อินดี้ทั้งสองตัว และอันนี้ผลงานของอาร์ตี้ครับ อันนี้พ่อระบายช่วยไปหนึ่งตัวครับ เป็นไงครับวันนี้สนุกไหมครับ
สนุก
เป็นการเสริมพัฒนาการนะครับ
ของ เด็ก
ใช่ของเด็กระบายสีช่วยเสริมพัฒนาการผสมสี โอเคครับ
จะเอาดาวไปเททิ้ง
เดี๋ยวเราเอาไปเททิ้งแล้วเราก็ไปล้างไม้ล้างมือกันนะครับ
ดูนี่
โอ้โหดูมือดิครับ
ดูนี่
โอ้แต่มันเป็นสี น้ำนะครับอันนี้ล้างออกได้ใช่มันล้างออกได้ครับโดนน้ำล้างออกได้ แต่ห้ามเอาเข้าปากโดยเด็ดขาดนะครับสีพวกนี้กินไม่ได้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้เราต้องลากันไปก่อน
ได้ จุบจุบ
ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจพี่อินดี้กับน้องอาร์ตี้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ